This is podcast The Reader ชีวิตดีได้ เพราะการฟัง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณอยู่กับเมย์นะคะ อิสราพร อิสระพันพงศ์นะคะสำหรับนะคะรายการ The Reader นะคะ EP ที่ 19 นี้นะคะ หนังสือที่เมย์อยากจะหยิบยกนะคะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็คือหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ Move Heaven and Earth นะคะ ต่อให้ฟ้านะคะไม่ลิขิตนะคะ ถ้าคุณทุ่มสุดชีวิตนะคะ ก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ เขียนโดยนะคะคุณกระทิงพูลผลนะคะหลายๆคนนะอาจจะคุ้นเคยนะเคยได้ยินนะคะหรือเคยฟังคลิปแนวคิดดีๆนะคะจากคุณกระทิงมาไม่มากก็น้อยนะคะ จริงๆต้องอยากจะขอเกริ่นนะคะประวัติคุณกระทิงสักเล็กน้อยนะจริงๆต้องบอกว่าคุณกระทิงเองเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะที่เกิดที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสนะมาศึกษาต่อนะคะที่ปริญญาตรีนะคะคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะที่จุฬาลงกรณ์นะคะมหาวิทยาลัย และหลังจากนั้นนะคะก็ไปจบนะคะด้านบริหารธุรกิจนะคะจากมหาลัยสแตนฟอร์ดนะคะแล้วก็ยังมีนะคะปริญญาโทนะคะอีกหนึ่งใบนะคะเป็นด้านการตลาดภาควิชาภาษาอังกฤษนะคะจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็จบนะคะ Advanced Management Program นะคะจากมหาลัยฮาร์วาร์ดนะคะคุณกระทิงเองเนี่ยริเริ่มโครงการนะคะแล้วก็ทำงานประสบการณ์เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะจนได้รับนะคะฉายานะคะว่าเป็น The Godfather of Thai Tech Startup นะคะเขานะคะมีโอกาสได้ คิดค้นนะคะแล้วก็ริเริ่มโครงการ startup นะคะในหลายโครงการเลยนะปัจจุบันเองเนี่ยคุณกระทิงนะคะก็เป็น President of Technology นะคะแล้วก็เป็น Group Chairman นะคะของ KBTG นะคะหรือว่ากลุ่มในบริษัทในเครือนะคะของธนาคารกสิกรไทยนั่นเองค่ะค่ะโดยที่นะคะหนังสือเล่มนี้นะคะคุณกระทิงนะคะก็จะมาถ่ายทอดนะคะประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์ทำงานนะคะตั้งแต่เด็กนะคะว่าเขาเติบโตมาแบบไหนยังไงนะคะจนเข้าสู่วัยทำงานแล้วก็มีทั้งประสบการณ์ทำงานที่เข้มข้นนะคะบนเส้นทางแห่งความสำเร็จแน่นอนนะคะก็ย่อมจะเจอกับเรื่องราวที่เป็นอุปสรรคนะคะความท้าทายต่างๆคุณกระทิงก็เลยสรุปนะคะบทเรียนต่างๆนะที่ออกมาให้เป็นแนวคิดนะคะให้พวกเรานะคะได้เอาไปศึกษานะแล้วลองไปปรับใช้นะคะจริงๆต้องบอกว่าคุณกระทิงเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่มีแต้มต่อในชีวิตอะไรเยอะเลยนะคะหรือว่าไม่ได้เป็นคนที่มีต้นทุนอะไรเลยนะคะเมย์เองนะคะหลังจากที่อ่านหนังสือเล่มนี้จบเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาสรุปนะคะแนวคิดดีๆนะคะที่เมย์ได้จากหนังสือเล่มนี้ก็เลยอยากจะขอสรุปออกมาเป็น8แนวคิดนะคะให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะแนวคิดที่1การตั้งใจมองหาข้อดีเล็กๆนะคะไม่ว่าเราจะอยู่ในท่ามกลางสถานการณ์แบบใดจริงๆอย่างที่บอกเลยนะคะว่าคุณกระทิงเองเนี่ยไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มีพร้อมนะคะแล้วก็ตัวเขาเองตอนสมัยวัยเด็กเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งมากนะคะแล้วก็ย้ายโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างบ่อยเลยนะสมัยเด็กเนี่ยคุณกระทิงนะคะก็มีโอกาสได้พบเจอคุณครูนะที่น่ารัก1คนนะคะคุณครูคนนั้นชื่อว่าคุณครูจันทรนะคะทุกพักกลางวันเนี่ยคุณกระทิงก็มีโอกาสนะคะไปนั่งทานข้าวกับคุณครูจันทรครูเองนะคะก็สังเกตเห็นนะคะว่าเด็กชายกระทิงคนนี้เนี่ย อ่านหนังสือนะคะหรือว่าออกเสียงนะคะควบกล้ำได้ค่อนข้างดีเลยนะคะก็เลยแนะนำว่ากระทิงลองประกวดดูไหมตอนแรกๆคุณกระทิงก็รู้สึกลังเลไม่แน่ใจนะตอนหลังๆก็เลยเชื่อคุณครูนะก็เลยส่งตัวเองนะคะเข้าประกวดนะสรุปว่าเขาได้ที่2นะคะก็ได้เงินรางวัลมาจำนวนหนึ่งนะคะตอนนั้นเองเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าหัวใจพองโตและเริ่มมีความมั่นใจขึ้นมานิดนึงแล้วจากเดิมที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่เด็กเก่งไม่ได้มีต้นทุนอะไรเยอะนะคะแต่การที่เขาได้ที่2ในตอนนั้นเนี่ยแล้วก็ได้รับคำชมเล็กๆน้อยๆจากครูเนี่ยทำให้เขารู้สึกเริ่มมีความมั่นใจนะคะเริ่มมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นนะจนทำให้ตกผลึกว่าจริงๆเนี่ยการมองหาข้อดีนะคะไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนเนี่ยก็อย่างที่เขาบอกกันเลยค่ะว่าท่ามกลางความมืดมิดนะคะจงมองหาแสงสว่างเล็กๆนั้นนะคะหรือไม่นะคุณเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่จุดมันขึ้นมาเองค่ะเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็ทำให้เขานะเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นนั่นเองค่ะในการที่เริ่มคิดเริ่มอยากที่จะทำอะไรมากขึ้นนะจากเหตุการณ์นี้ค่ะข้อที่2นะคะ วิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่นะคะต้องมาพร้อมกับทัศนคติที่ยิ่งใหญ่กว่านะเมื่อเรานะคะมีวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่นะคุณก็ต้องมี mindset นะคะที่ใหญ่มากกว่านั้นนะคะและเราเองเนี่ยก็จะต้องเจอกับปัญหานะคะแล้วก็อุปสรรคมากมายนะคะแต่เรานะคะสามารถเลือกนะคะได้นะคะว่าเราจะเป็นแค่อ่างอาบน้ำนะคะในห้องน้ำจะเป็นแม่น้ำนะคะหรือว่าจะเป็นท้องทะเลขนาดใหญ่เหมือนมหาสมุทรนะคะเพราะว่าขนาดของปัญหานะคะไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะแต่ต้องเป็นตัวเราต่างหากนะที่จะต้องสามารถจัดการกับปัญหานั้นได้นะคะเพราะยิ่งเรานะคะมี mindset นะคะหรือมีทัศนคติที่ยิ่งใหญ่นะมันก็จะยิ่งทำให้ปัญหาของเราเนี่ยดูเล็กลงนะคะ มันก็จะทำให้เกิดผลกระทบกับเราน้อยลงนั่นเองค่ะคุณกระทิงนะคะก็เลยใช้วิธีการนะคะเล่นเกมกับปัญหานะคะโดยที่สมัยก่อนเองเขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยบ้านคุณกระทิงจะน้ำท่วมบ่อยใช่ไหมคะแล้วก็พาพวกขยะนะคะสิ่งสกปรกนะคะลอยเข้ามาในบ้านนะอยู่เสมอเลยทำให้เกิดน้ำท่วมขังใช่ไหมคะมองยังไงเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเป็นสถานการณ์ที่ดูแบบเลวร้ายแล้วก็แย่มากเนาะน้ำท่วมเนาะหลายๆคนก็คงเข้าใจใช่ไหมคะแต่ตอนนั้นเนี่ยก็คือที่บ้านของเขาเนี่ยก็เลยชวนนะคะกันมานะคะแข่งกันนะคะอุดรอยรั่วนะคะหรือว่าชวนเอากระสอบทรายนะมาช่วยกันกั้นน้ำนะใครทำได้มากกว่ากันเป็นผู้ชนะนะคะเรื่องเล็กๆแบบนี้ก็จะทำให้เห็นนะคะว่าเริ่มมีนะคะทัศนคตินะคะในการที่มีมุมมองต่อปัญหายังไงนะเมื่อปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะคะเราจะรับมือกับมันได้ยังไงนะตรงนี้ก็ทำให้เราได้เห็นแล้วว่าคุณกระทิงในวัยเด็กนะเริ่มมีแนวคิดอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นแล้วนะคะการขยาย mindset ก็คือการที่เรานะออกจาก comfort zone นะคะลงมือทำนะคะคลุกคลีกับปัญหานะคะแล้วก็เรียนรู้จากมันนะคะวิธีที่ดีนะคะก็คือเรานะคะจะเติบโตขึ้นได้นะคะโดยที่นะคะหนังสือก็บอกว่า always do above and beyond นะคะก็คือการทำให้เกินและเกินไปกว่านั้นอีกนะคะเหมือนเป็นการยกมาตรฐานตัวเองนะคะให้เพิ่มขึ้นไปนั่นเองค่ะอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่คุณกระทิงนะคะได้เรียนรู้นะคะจากคุณ Sixway Breke นะคะก็เป็น CEO ระดับตำนานเลยนะคะเขาก็บอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยมีกันแค่2วันเท่านั้นเองนะคะก็คือวันที่เป็น good day นะกับวันที่เป็น bad day นะคะ วันร้ายๆเนี่ยหรือวันที่เป็น bad day นะก็คือวันที่คุณนะคะตื่นขึ้นมาแล้วนะก็คือชิลนะคะงานไหลลื่นนะคะ smooth นะคะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะลูกค้าก็ชื่นชมนะเพื่อนร่วมงานก็ดีนะคะกินอาหารก็อร่อยนะเขาบอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นวัน bad day นะเพราะว่าเป็นวันที่คุณเนี่ยไม่ได้เติบโตหรือว่ามีการเรียนรู้อะไรจากสิ่งใหม่ๆเลยนะคะส่วนวันที่เป็น good day หรือวันที่ดีคือวันที่แบบไหนรู้ไหมคะวันที่คุณตื่นมาแล้วแบบเหงื่อตกนะคะเกิดความวิตกกังวลนะคะงานก็ไม่ราบรื่นนะเกิดปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะแต่แล้วทำไมนะคะมีอุปสรรคเข้ามานะคะปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้นนะวันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถือว่าเป็นวันที่เป็น good day นะเพราะว่าตัวคุณเองนะคะเก่งขึ้นจากตัวคุณในเมื่อวานค่ะแนวคิดที่3นะคะก็คือการเลือกสภาพแวดล้อมนะคะที่ตัวเราเป็นผู้ชนะนะคะหรือว่าการเลือก winning environment นะคะก็คือคุณกระทิงบอกว่าสนามที่จะทำให้เรานะมีโอกาสที่จะชนะในระยะยาวนะคะคือสนามแบบไหนรู้ไหมคะสนามที่เราเข้าไปปุ๊บแล้วเราเกิดความแพ้โดยทันทีค่ะหลายๆคนจะตกใจว่าเอ๊ะเข้าไปปุ๊บเราแพ้ทันทีแล้วมันจะเป็น winning ได้ยังไงนะคะเพราะว่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณแพ้เพราะคุณห่วยสุดในทีมนะคะคุณจะต้องพยายามนะคะดิ้นรนนะคะเพื่อให้เราเกิดการเรียนรู้เกิดการเติบโตนะคะคุณกระทิงบอกว่าสนามแบบนี้เนี่ยแหละถือว่าเป็น winning environment นะคะ winning environment นะคะเป็นสนามที่เราเนี่ยเป็นคนกลางๆนะคะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะคะมันหมายถึงว่าคุณเองเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ไกลกว่าเดิมนะคะการที่เรานะคะเข้าสู่สนามแบบนี้เนี่ยก็คือการที่เรานะคะจะต้องพยายามมากกว่าคนอื่นขยันมากกว่าคนอื่นแล้วก็ดิ้นรนมากกว่าคนอื่นนะคะสำหรับนะคะ winning environment ครั้งแรกของเขานะก็คือการที่เขานะได้เข้าเรียนที่คณะวิศวะจุฬานะคะตอนนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าเมื่อก่อนเขาเคยคิดว่าเขาเองก็เรียนเก่งประมาณนึงนะคะแต่พอเข้าสู่ที่นี่เนี่ยตัวเขาก็รู้สึกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเสมอนะคะและครั้งที่2ก็คือตอนที่เขาเนี่ยมีโอกาสเข้าเรียนที่มหาลัยสแตนฟอร์ดนะคะเขาบอกว่าการเข้าเรียนเนี่ยว่ายากแล้วนะคะแต่การเรียนให้รอดนั้นน่ะยากกว่าอีกนะคะคุณกระทิงบอกนะคะเพราะว่าช่วงที่เป็นการเรียนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเครียดมากนะเพราะว่าฟังเนี่ยภาษาอังกฤษในตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเก่งมากถือว่าไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะคะแล้วก็เรียนตามเพื่อนไม่ค่อยทันนะแถมยังต้องทำงานพิเศษนะเพื่อหาเงินนะมาจ่ายค่าเทอมให้กับตัวเองด้วยนะก็เรียกได้ว่าตัวเขาเองเนี่ยตอนนั้นต้องดิ้นรนนะกับทุกเรื่องในชีวิตเลยทีเดียวนะเขารู้สึกบอกว่าเหมือนเป็นการที่เขาว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทรที่ปั่นป่วนนะคะช่วงนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเพื่อนร่วมรุ่นของเขาเนี่ยเก่งมากเลยนะคะเพื่อนร่วมรุ่นในช่วงนั้นนะของเขานะก็กลายมาเป็น COO นะคะของ Facebook นะคะบางคนนะคะก็พาบริษัทนะคะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ นะคะจนมีมูลค่านะคะหลายล้านบาทเลยนะคะมหาลัยสแตนฟอร์ดนะอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะก็คือตั้งอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียใช่ไหมคะก็ถือว่าเป็นบริเวณที่มีค่าครองชีพเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะคะ คุณกระทิงตอนนั้นเองเนี่ยถามว่ามีเงินเก็บไปด้วยไหมก็มีนะคะแต่ไม่ได้เยอะมากมีพอนะคะที่จะใช้จ่ายได้จำนวนหนึ่งนะคะแต่ไม่ได้พอที่จะจ่ายจนจบนะคะในการเรียนหลักสูตรนะตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องประหยัดมากๆนะคะแล้วก็หาเงินนะคะโดยการไปทำงานพิเศษต่างๆนะคะซึ่งตอนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาเองนะคะต้องประหยัดด้วยการหารายได้เพิ่มนะแล้วก็ยื่นนะคะเพื่อขอทุนเรียนด้วยนะเรียกได้ว่าทำทุกอย่างเลยเพื่อต้องเรียนให้จบนะคะเขานะคะก็เลยรู้สึกสรุปกับตัวเองได้ว่าเราเองเนี่ยต้องพุ่งนะคะเข้าใส่นะประสบการณ์แบบหลังชนฝานะเพราะว่าการที่มีสถานการณ์แบบนี้คือมันปิดประตูแพ้โดยทันทีนะก็คือเรียกได้ว่าเป็นการทุบหม้อข้าวนะทำทุกอย่างนะให้ตัวเองนะต้องอยู่รอดนะและเราจะถูกหล่อหลอมให้เก่งแบบก้าวกระโดดท่ามกลางวิกฤตของชีวิตค่ะเห็นไหมคะว่าฟังประสบการณ์คุณกระทิงจะรู้สึกเลยว่าตื่นเต้นไปด้วยนะแต่เขาก็สามารถเอาตัวรอดนะก็เรียนจบนะคะหลักสูตรนะคะจากมหาลัยสแตนฟอร์ดได้นะด้วยเงินทุนของเขานะในตอนที่เริ่มต้นไปนะแล้วก็จากการที่ได้รายได้พิเศษนะจากการหารายได้เพิ่มค่ะ สำหรับแนวคิดที่4นะคะก็คือการถูกปฏิเสธนะคะคือจดหมายเชิญนะคะให้คุณเดินต่อไปค่ะสมัยที่คุณกระทิงทำงานนะคะเป็นฝ่ายขายนะคะประจำหน่วยรถบริษัท P&G นะคะตอนนั้นเองเนี่ยเขาก็ตระเวนไปนะคะตามร้านค้ารายย่อยนะคะเพื่อถามว่ารับแชมพูไหมครับนะคะรับกี่ซองดีครับนะคะก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นกิจวัตรนะคะหรือว่างานนะคะประจำวันของเขาเลยนะก็เริ่มจากการหาร้านค้าเล็กๆนะคะร้านโชห่วยนะหรือว่าบางร้านเนี่ยเป็นแค่เพิงหมาแหงนด้วยซ้ำนะคะขายสินค้าก็ค่อนข้างยากนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีใครนะคะสนใจสินค้าเลยนะคะไปร้านไหนนะคะก็เจอแต่คำปฏิเสธตลอดนะคะแต่ว่าเขาเองเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้นะคะหลังจากที่เขาเองเนี่ยถูกปฏิเสธนะคะเป็น10 10รายนะคะติดต่อกันนะคะจนมาถึงนะคะร้านสุดท้ายเองเนี่ยเขานะคะขายแชมพูได้ทั้งหมด6ซองนะคะตอนนั้นเนี่ยมูลค่านะคะก็คือซองละ2บาทรวมกันนะคะเป็นยอดขายทั้งหมด12บาทนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นยอดขายแรกนะในชีวิตของเขาเลยเท่าที่เขาจำนะไม่เคยลืมเลยนะคะเพราะเป็นการนะคะที่ถูก say yes นะคะครั้งแรกของเขานะแม้ตัวเขาเองเนี่ยจะไม่ใช่นักขายนะแต่เขาก็ได้เรียนรู้นะคะว่าอย่าไปสนใจนะกับคำ say no นะคะถึงคุณนะจะถูก say no กี่ครั้งก็ตามนะเราแค่เพียงต้องการนะคะ yes นะคะเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะก็เป็นบทเรียนนะที่เขานะคะเอามาเป็นหลักคิดจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะหรืออีกหนึ่งเรื่องนะในช่วงปีนะคะ2018เนี่ยเขานะคะก็ได้มีโอกาสนะคะเจอกับโจเกบเบียนะคะต้องบอกว่าเป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะคะหลายๆคนที่รู้จัก Airbnb เนี่ยโจเกบเบียเองเนี่ยก็เดินทางมาเมืองไทยนะคะแล้วคุณกระทิงนะคะก็มีโอกาสนะได้ร่วมรับประทานอาหารเย็นนะคะด้วยกันนะคะคุณกระทิงนะคะก็เอาหนังสือนะคะที่เกี่ยวกับ Airbnb นะคะไปให้โจเกบเบียเซ็นนะคะประโยคนึงนะคะที่โจเกบเบียเขียนเอาไว้นะคะแล้วคุณกระทิงไม่เคยลืมเลยนะคะก็เขียนเอาไว้เป็นภาษาอังกฤษนะเขียนว่านะคะ rejection นะคะ an invitation to keep going นะคะแปลเป็นไทยนะก็คือการถูกปฏิเสธนะคะทุกครั้งเนี่ยคือจดหมายเชิญนะคะให้คุณเดินต่อไปค่ะโจเกบเบียเองนั้นนะคะก็เคยถูกปฏิเสธนะคะจากนักลงทุนนะร่วมทุนหลายๆคนนะคะก็เกิดการที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะไอเดียหลายๆครั้งนะคะมามากมายนับไม่ถ้วนนะคะ จนต้องมาขายนะคะซีเรียลนะคะเพื่อให้นะคะประทังนะคะโดยที่การที่มีเงินนะคะมาจำนวนหนึ่งนะคะเพื่อยืดนะคะหรือว่าต่ออายุ Airbnb ให้ยังคงไปต่อได้นะและสุดท้ายนะนอกจากรอดแล้วนะคะ Airbnb นะก็ยังโด่งดังนะเหมือนที่หลายๆคนรู้จักนะมีมูลค่าในตลาดมากมายนะคะบทเรียนนี้ก็ทำให้รู้เลยนะคะว่าอย่าหมดหวังนะคะให้มองคำปฏิเสธนะเป็นพลังนะให้คุณยังคงเดินหน้าต่อไปนั่นเองค่ะสำหรับแนวคิดที่5นะคะก็คือโชคดีที่เกิดมาไม่มีโชคอะไรเลยนะคะคุณกระทิงนะคะเขาก็ได้มาสรุปนะคะเรื่องราวของโชคนะคะออกมาด้วยกันทั้งหมด4แบบด้วยกันค่ะเขาบอกว่านะคะชีวิตของคนเรานะคะมีโชคด้วยกันทั้งหมด4แบบนะคะโชคแบบที่1นะคะก็คือโชคที่เราได้มาแบบฟุกๆนะคะโชคแบบฟ้าประทานให้เราค่ะโชคแบบที่2นะก็คือโชคที่เกิดมาพร้อมกับสิ่งนั้นเลยนะอย่างเช่นเกิดมาในตระกูลที่ดีนะเป็นคนรูปหล่อสวยนะคะรวยทรัพย์สมบัตินะคะเป็นโชคที่ได้รับมาตั้งแต่เกิดนะคะโชคแบบที่3นะก็คือโชคที่มาเจอสิ่งนี้ได้มีโอกาสมาพบเจอกับคนนี้ก็คือเป็นโชคที่เรานะเกิดจากการแสวงหานะคะและโชคแบบสุดท้ายนะก็คือโชคแบบที่4นะคะก็คือโชคของคนธรรมดานะคุณกระทิงบอกว่าตัวเขาเองนี่แหละได้โชคแบบที่4มานะคะก็คืออย่างที่บอกเลยว่าคุณกระทิงเองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอยากจะมีโชคแบบทั้ง3แบบแรกบ้างนะแต่ตัวเขาเองเนี่ยก็คือไม่มีโชคอะไรเลยนะคะเป็นโชคแบบคนธรรมดานะแล้วก็เขากำลังจะบอกว่าถ้าหลายๆคนนะคะเป็นโชคที่เหมือนกับเขาหรือว่าโชคแบบคนธรรมดาโชคแบบที่4นะคะให้เรานะคะอย่าน้อยเนื้อต่ำใจนะคะรีบตระหนักนะคะยอมรับความจริงนะคะยอมรับชะตาชีวิตของตัวเองนะคะยิ่งเรานะคะยอมรับได้เร็วแค่ไหนนะคะโอกาสที่เราจะก้าวไปข้างหน้านะก็ยิ่งเร็วมากขึ้นเท่านั้นนะคะโชคแบบเนี้ยหรือว่าโชคแบบคนธรรมดาค่ะเกิดจากความอุตสาหะของตัวเองนะคะคุณกระทิงนะคะยังบอกอีกด้วยว่านะคะความขาดแคลนนะคะคือทรัพย์สินนะคะที่มีค่ามากที่สุดนะคะเพราะมันนะคะก่อให้เรานะเกิดพรแสวงค่ะเราต้องดิ้นรนนะคะขวนขวายนะคะเพื่อพยายามสร้างสิ่งนะคะที่เราไม่มีนะคะและทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้นั่นเองค่ะสำหรับแนวคิดที่6นะคะก็คือยอดดอยไม่ควรอยู่นานนะคะหลายๆคนมองยอดดอยอะไรนะคะ <laughs> ยอดดอยนะคะก็หมายถึงนะคะการประสบความสำเร็จนะคะเมื่อคุณประสบความสำเร็จแล้วนะคะคุณควรที่จะกระหายความสำเร็จต่อไปค่ะเขาบอกว่าคนเรานะคะพอชนะบ่อยเข้านะคะเราจะไม่ค่อยกระหายความสำเร็จแล้วนะคะดังนั้นนะคะต้องงดเสพความสำเร็จนะคะเพราะความสำเร็จเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำตาลเลยค่ะหอมหวานชวนชิมนะคะแต่พอได้กินแล้วนะคะน้ำตาลจะหยุดความหิวค่ะเช่นนั้นเองนะคะหากเรานะคะเสพความสำเร็จมากเกินไปนะสุดท้ายนะมันอาจจะพาเราออกจากชัยชนะแบบยั่งยืนค่ะเขาเลยแนะนำนะคะว่าวิธีการหนึ่งที่ทำให้เรานะคะไม่อยู่บนยอดดอยนานนะคะก็คือการถ่อมตัวอยู่เสมอนะคะเมื่อคนเราเนี่ยสำเร็จมากขึ้นนะคะอาจจะนำพาซึ่งอีโก้ต่างๆมานะคะเขาก็เลยแนะนำว่าหากเรานะรู้สึกว่าตัวเราเริ่มเป็นน้ำเต็มแก้วแล้วนะคะจงรินน้ำนะคะบางส่วนทิ้งออกไปนะคะอย่าให้อีโก้นะคะมาท่วมท้นนะคะแก้วของเราค่ะและพยายามนะคะที่จะเรียนรู้อยู่เสมอค่ะการที่เรานะคะมีนิสัยนะคะอ่อนน้อมเรียนรู้อยู่เสมอนะคะจะนำพาโอกาสที่ดีมาสู่เราได้ในอนาคตค่ะสำหรับแนวคิดที่7นะคะ คุณกระทิงบอกว่าสิ่งที่พาคุณมาอยู่ตรงนี้ ไม่ได้แปลว่าจะพาคุณไปต่อได้เสมอนะคะ คุณต้อง transform ตัวเองตลอดเวลานะคะ ผู้นำที่ดีนะคะ ต้องยอมรับความเป็นตัวเองก่อนนะคะ ยิ่งเป็นผู้นำองค์กรใหญ่เท่าไหร่นะคะ ก็ต้องยิ่งมีความรับผิดชอบมากขึ้นเท่านั้นค่ะ การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะคะ เริ่มต้นจากตัวเรานะคะนำพาสู่องค์กรนะคะ ไม่มีองค์กรไหนนะที่จะขับเคลื่อนไปได้ไกลนะคะหากผู้นำคนนั้นนะคะไม่ transform ตัวเองนะคะ ดังนั้นนะคะจงเป็นแหล่งนะคะ พลังงานเชิงบวกให้กับทีมอยู่เสมอค่ะ ก่อนจะ transform ตัวเองได้นะคะ เรานะคะจะต้องรู้นะคะว่าอะไรนะที่ขับเคลื่อนนะคะในตัวเรานะคะ อะไรคือแรงจูงใจของเรานะคะ เราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรนะคะ และทำไมคนอื่นจะต้องรู้สึกนะคะร่วมกับแรงบันดาลใจของเราด้วยนะคะ สิ่งที่คุณนะคะพาองค์กรมาถึงตรงนี้นะคะ จะไม่สามารถนะคะให้คุณพาองค์กรไปถึงเป้าหมายนะคะในอนาคตได้นะคะ คุณจะต้องใส่อะไรใหม่ๆนะคะ ต้อง transform ตัวเองตลอดเวลานะคะ ต้องไม่ทำตัวนะคะเป็นคอขวดนะคะ หรือทำตัวนะคะเป็นข้อจำกัดขององค์กรค่ะสำหรับแนวคิดสุดท้ายนะคะก็คือแนวคิดที่ 8 ค่ะ แนวคิดที่8นะคะคุณกระทิงบอกว่าเรานะคะต้องกล้าที่จะ disrupt ตัวเองค่ะ เรื่องราวนะคะเกิดขึ้นนะคะเมื่อคุณกระทิงรู้สึกว่า K Plus นะคะหรือว่าแอปพลิเคชัน Mobile Banking ของธนาคารกสิกรไทยนะคะอาจจะไม่ตอบโจทย์ลูกค้าในตอนนั้นนะและไม่นานนะคะอาจจะถูก disrupt ได้นะคะแทนที่จะให้คนอื่นนะคะมา disrupt เรานะคุณกระทิงก็รู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเรา disrupt ตัวเองเลยดีกว่านะก็เลยชวนคนรุ่นใหม่ๆนะอย่าง Generation Millennial นะคะเพื่อทำนะคะสินค้าออกมานะให้ตอบโจทย์กับคนกลุ่ม Millennial ด้วยกันนั่นเองค่ะเขาก็เลยชวนน้องๆคนรุ่นใหม่เนี่ยมา re-image Mobile Banking ด้วยกันนะคะ สิ่งที่เขาคิดในตอนนั้นก็คือว่าคนที่จะมาเป็นผู้นำทีมเนี่ยเองเนี่ยคนที่คิดเนี่ยต้องไม่ใช่คนอายุ 40 แบบเขานะคะ แน่นอนนะคะ ต้องวางใจนะคะให้คนรุ่นใหม่นะคะ มาคิดนะคะ จุดประกายนะคะไอเดียให้เกิดขึ้นนะคะหลังจากนั้นเองเนี่ยไม่น่าเชื่อนะก็เกิดมาเป็นนะคะ Make by kbank นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันที่หลายคนมีโอกาสได้ใช้งานกันแล้วนะคะ แม้ช่วงแรกเองเนี่ยจะไม่ได้มีงบนะคะในการทำการตลาดเยอะนะคะ น้องๆเองเนี่ยที่เข้ามาร่วมงานนะก็ไปช่วยกันทำโพสต์นะคะ แชร์คลิปนะคะโพสต์ TikTok ต่างๆนะคะก็มีได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะไม่น่าเชื่อนะคะว่ามีอยู่โพสต์หนึ่งนะคะก็ทำให้เกิดการแชร์นะไปมากกว่า 7,200 ครั้งนะคะ และหลังจากนั้นเองเนี่ยก็เพิ่มนะคะผู้ใช้นะคะหน้าใหม่นะในธุรกรรมนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นอีก 15,000 คนนะคะ ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าการคิดนะคะนอกกรอบนะคะสู้ไม่ถอยนะของเด็กๆรุ่นใหม่เองเนี่ยก็ทำให้ปัจจุบันนะคะมีผู้ใช้งาน Make by kbank นะมากกว่า 1,400,000 คนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องนี้เองเนี่ยก็ทำให้เห็นนะคะว่าพลังขับเคลื่อนนะจากวิสัยทัศน์ของคนหนึ่งคนนะสามารถส่งมอบต่อนะให้กับคนรุ่นใหม่ๆได้ค่ะ หลังจากนั้นนะก็เกิดนะคะเป็นพลังมหาศาลนะแล้วก็ทำให้เกิดผลงานออกมาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 8 แนวคิดดีๆนะคะที่วันนี้นะคะเมย์มีโอกาสนะคะได้สรุปนะคะแล้วก็แบ่งปันนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่ายังไม่จุใจนะคะ ยังอยากได้มากกว่านี้นะก็สามารถนะไปติดตามนะหนังสือฉบับเต็มได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์การเรียน ประสบการณ์การใช้ชีวิตนะคะประสบการณ์การทำงานนะคะตั้งแต่เด็ก จนโตของคุณกระทิงเนี่ยบอกเลยนะคะว่าได้ประโยชน์อย่างแน่นอนนะคะเมย์เองนะก็หวังว่านะคะว่า EP นี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังอยากหาแรงบันดาลใจนะต้องการริเริ่มนะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะหรือกำลังลงมือนะทำอะไรใหม่ๆอยู่นะคะเราก็เชื่อนะคะว่าทุกคนนะมีพลังพิเศษนะที่ซ่อนอยู่ในตัวเองนะคะคุณนะคะก็สามารถนะคะ move heaven and earth ได้เช่นเดียวกันกับคุณกระทิงนั่นเองค่ะสำหรับ EP ที่ 19 นี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันที่ EP ถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ
This is podcast The Reader ชีวิตดีได้ เพราะการฟัง